หลังจากที่รายการออกไปนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหมีแม่ค้าพ่อค้าหลายคนเลยอยากให้ผมมาช่วยเติมฝันสร้างอนาคตวันนี้ผมก็มาที่คลองครุนะครับมาช่วยแม่ลูกคู่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าทำงานคนเดียวนะฮะแล้วต้องหาเงินส่งลูกเรียนด้วยอยากจะให้เรามาช่วยเติมฝันสร้างอนาคตเดี๋ยวไปเจอเขาครับแม่ค้าชื่อน้ำหวานนะ ช่วงดรีมมี่เติมฝันสร้างอนาคต สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อน้ำหวานขายกาแฟด้วย
จ้า
ขายมากี่ปีแล้ว
ขายมาตั้งแต่ยังไม่มีไอ้ตัวเล็กเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่กี่ขวบแล้วครับ
สิบเอ็ดครับ
ช่วยแม่บ้างเปล่า
ช่วยครับ
ช่วยอะไรบ้าง
ช่วยล้างของหุงข้าว
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
นักวิทยาศาสตร์ครับ
คาดหวังอะไรอนาคตบ้างครับ
แล้วแต่เขาใจนี่ค่ะ แต่อยากจะส่งเสียให้ลูกเรียนสูงๆค่ะ
แล้ววันนี้เห็นบอกกับเราบอกว่าอยากให้เรามาช่วยเติมฝันสร้างอนาคต
จ้า
อยากจะให้ทำอะไรบ้าง
อยากให้พี่ตี๋อ้วนช่วยแต่งรถให้ค่ะ
นี่คุณผู้ชมเราประกาศไปแป๊บเดียวนะคนอยากให้เรามาแต่งรถให้สวยๆนะครับจะได้ขายดีๆใช่ไหม
จ้าอยาก ใช่ค่ะ
โอเครถโทรมขนาดนี้งั้นเดี๋ยวแต่งให้ใหม่เลยอ้าวแต่งเลย
ค่ะ
เป็นไงรถใหม่สวยถูกใจไหม
ค่ะ สวยค่ะ
สวยนะก็ขอให้ขายดีๆนะครับแล้วก็ส่งลูกเรียนจนจบนะครับวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบให้น้องน้ำหวานนะครับเอาไว้เติมฝันสร้างอนาคตด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ ก๊วนวันนี้เขาบอกว่าเป็นก๊วนไอทีบางคนก็เปิดร้านขายมือถือบางคนก็เรียนเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไอทีแล้วอยู่ดีๆมากินฟรีในรายการตี๋อ้วนชวนหิวได้ยังไงเนี่ยไปดูดีกว่า
เมื่อวานเราดูรายการรายการหนึ่งเว้ยเขาให้ไปกินฟรีด้วยอะ
ช่องห้าป่ะรายการตี๋อ้วนชวนหิว
เออเออใช่รายการนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าให้ทำไงอ่ะ
ต้องส่งรูปคู่กับผลิตภัณฑ์แล้วก็ส่งไปที่แฟนเพจเขานะ
ไม่มีคอมอ่ะ
เอางี้ยืมมือถือหน่อย
อ๋อได้ได้
โอ้โหรุ่นนี้เก่าไปปะเนี่ยจะต้องหาติดปะเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
เปลี่ยนไม่เอา โหรุ่นนี้พอกันเลยห่างแค่สองเดือน ฮัลโหล
ฮัลโหล วุ้นเหรอเปิด Windows เหรอหาไปเป็ดที่อ้วนเนี่ยนะ เออได้ดิ อ้วนไหนวะไม่เห็นจะมีเลย มีแต่รถกลับบ้าน
จะไปเปิดเจอได้แล้วพ่อคุณเปิด Windows แบบนั้นมันไม่ใช่มันต้องเปิด Windows ในคอมแม่รวมตัวกันมาเป็นก๊วนยกกันมาเป็นแก๊งไอทีแบบนี้ร้านนิวดินเผาก็เลยจัดชุดเมนูเด็ดประจำร้านที่ต้องบอกว่าใครมาก็ต้องสั่งอย่างเมนูนี้เป็ดกีตาร์ตามด้วยปูผัดผงกะหรี่ปลาช่อนโบราณปลากระพงเขียวหวานตบด้วยเนื้อปลาหิมะขาวนึ่งซีอิ๊ว สดน้ำซุปต่อด้วยซุปหัวปลาต้มเผือกแบบพริ้วๆตามด้วยเส้นหมี่ปลาสลิดเพิ่มเผ็ดนิดๆกับส้มตำปูไข่แถมยังให้ข้าวเหนียวมะม่วงอีกจาน กินกันให้พุงกางอ้าวจัดเต็มจัดเต็ม นิวดินเผาซีฟู้ดนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้เองคุณผู้ชมอยู่ตรงถนนยานนาวาตัดใหม่พระรามสามมาทางสาธุประดิษฐ์นี่นะครับที่นี่มีคาราโอเกะมีอาหารซีฟู้ดของดีเยอะแยะเลยหิวยัง เมื่อกี้ผม present ไปแล้วนะฮะแต่ละอย่างมีอะไรบ้างอันนี้หลวงพี่เพิ่งสึกมาเหรอครับ สึกมาจริงๆนะคุณผู้ชมที่เพิ่งสึกมาเลยวันนี้ขอโทษนะฮะอย่าลืมฉัน กวนนี้ได้ข่าวว่าเป็นกวนเกี่ยวกับไอทีขายโทรศัพท์อะไรใช่ไหมฮะ กวนไอทีวันนี้พร้อมยัง หิวไหม อันดับแรกหยิบน้ำเปล่าก่อนเออเอาให้ล้างปากก่อนไงกินน้ำเปล่าก่อนกินน้ำเปล่าก่อน
กินพะแนงผัดไทยน้ำตกทอดมันกะเพราต้มยำกินส้มตำทุกคำมันต้องอร่อย กินตับห่านซูชิมัตตบะกิมจิหมูแดงข้าวซอยให้มันร้อยให้รำแต่แซ่บอีหลี ชิมชิมเข้าไปชิมเข้าไปแต่ของอร่อยอ้วนชิมให้คนทั้งโลกอิจฉาฉันกินกินเข้าไปกินต้องเลือกแต่ของอร่อยอ้วนกินให้พุงคลมเหมือนโลกพระจันทร์ดูอยู่ดีๆตีอ้วนมาชวนมาเย้ามายวนยั่วน้ำลายกัน
ถ้าเกิดอยากจะมาอิ่มยกก๊วนแบบนี้นะครับไม่ยากเลยครับเพียงถ่ายรูปนะครับกับผลิตภัณฑ์ Coffee Dreamy นะครับแล้วก็ส่งมาตามกติกาของเราเลยนะฮะ
เรื่องอ้วนไม่กลั วกลัวไม่ได้กิน ถ้าเป็นเรื่องกิน
โอกาสดีๆของผู้มีก๊วนหวนกันมาทั้งก๊วนยกกันมาทั้งแก๊งก๊วนคนสวยก๊วนคนอ้วนเจ้านายลูกน้องเพื่อนพ้องครอบครัวมาอิ่มยกก๊วนด้วยกันเพียงส่งรูปก๊วนของคุณถ่ายคู่กับครีมเทียม Coffee Dreamy แล้วส่งมาตามช่องทางนี้ไม่เกินสิบท่านมาอิ่มยกก๊วนด้วยกันนะครับร่วมสนับสนุนโดย Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ ถ้าเกิดอยากมานิวดินเผาซีฟู้ดนะครับวิ่งมาทางถนนสาธุประดิษฐ์นะครับอยู่ระหว่างซอย สี่สิบเจ็ด กับ สี่สิบเก้า มีถนนตัดใหม่นะครับสาธุยานนาวาพระรามสามนะครับเลยบ้านกลางกรุงมานิดเดียวนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับถ้าเกิดมามีส่วนลดให้คุณผู้ชมครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยค่ะสำหรับรายการพี่ตี๋อ้วน
ถึงสิ้นเดือน
สิงหาคมนี้ค่ะ
สิงหาคมนะครับวันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบไปทางร้านไปทำเครื่องดื่มอร่อยๆนะครับที่สำคัญต้องขอขอบคุณครีมเทียมดีมี่เติมฝันเต็มรสเฮ้
ขอบคุณค่ะ